พี่น้องมืดมาแล้วปื๊ด นี่คือโดมสาวน้อยนะครับผม มืดบักคักครับ ตอนนั้นก็ลิ้นมาดินี่ ป๊าดพี่น้อง คักอีหลี บรรยากาศที่โดมสาวน้อยนะครับวันนี้ ลมบักแฮงครับ จักหน่อยก็สิมาแล้วล่ะฝน เออ ลมคักอีหลีพู้นน่ะ ไงง่องเลย บ่มีแนวถ่ายพี่น้องก็ถ่ายเบิ่ง นะครับบรรยากาศที่ โดมนะครับ ฝุ่นไงง่องเลยครับ ตอนนี้ก็ น้องๆยังไม่มีใครมานะครับกำลังทยอยมากันนะครับทุกคนวันนี้น่าจะซ้อมหนึ่งทุ่มนะครับ ซ้อมทุ่มหนึ่งครับผม บ่าวคำหลวงกับไอ้เงาะน้องเงาะแล้วก็ไลฟ์สดอยู่พุ่น ไปหลังฮ้านบ่ได้ครับเพราะว่า มีแต่เพลง นั่นน่ะเพิ่นเปิดเปิดเพลงฟัง รถผู้ใดมาเนาะเนาะก็ยังรถน้องเอมี่แท้ พาให้เบิ่งบรรยากาศซ้อมโดมซ้อมนะฮะ ฟ้ามืดบ่โดน เราถ่าเข้าเซเว่นอยู่ดิทางเซเว่น ถือว่ามันเป็นกรรม อ้าวว่าแม่นรถผู้ใดรถเอมมี่อีหลี มาแล้วแม่มาส่งอีกแล้ว
น่าก็น่าจะนอนท่าอยู่นี่คือเก่านั่นล่ะค่ะ
ไปหยังแม่ถ่ายอยู่นี่คือเก่า
แม่น
ไปกลับหลายกับเปลืองน้ำมันเนาะ
แม่น ไปเลยค่ะ
ไปไปไปมาไปมากินข้าวไป
กินแล้วค่ะ
เอาหยังมาฝากมีหยังมาฝากบ่ฮะ
มื้อนี้บ่มีงานค่ะ
เออ
ใจที่ไหนจ๊ะ
กำลังเอ้าโทรโทรถามมันมามันกำลังมาบ่เห็นว่ามันไปกินข้าวปุ้นอยู่อั่นกับพี่เบิร์ดปื๊ดขี้ฟ้าแหมฝนตกบ่วะเนี่ย
ทางบ้านตกแล้วเดะค่ะ
ตกแรงบ่
ตกแรงบักคัก
ตกแรงบักคักเลย
แม่น
เนี่ยว่าครึ้มบักคักพี่น้อง
เทิงลมเทิงฝนตกพู้นล่ะทางพู้น
ปื๊ด
มันกำลังไหลมา
ฟ้าครึ้มแรงวันนี้เขานัดทุ่มหนึ่งว่าแม่นติ
แม่นค่ะ ชูใจก็ทักมาบอกว่าฟ้าวมาอาจารย์อวยตั้งเครื่องรอแล้ว
ตั้งเครื่องรอจั่งใดเพิ่นอันนั้นฝนสิเหี่ยลงพู้นล่ะซุน่ะไปไลฟ์สดพู้นไปนั่งไลฟ์สดของเขาพู้นไปพู้นไป อยู่กับอ้อกับไอ้กดใกล้แล้วจักหน่อยเหี่ยลงมาแล้วพี่น้องเพี้ยตั้งเค้ามาบักใหญ่เลย คุมเบิดแล้วนี่เดี๋ยวแต่สิเหี่ยลงมาตอนใดเท่านั้นล่ะเดี๋ยวแต่สิบลืดทืดเท้าบึ้มบั้มฟาดบึ้มลงมาเท่านั้นล่ะกว้างขวางนะครับอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพื้นที่ใหญ่มากโอ้ฟ้าเหลื่อมบ่ไปใกล้เขาดอกพี่น้องเขาอั่นเขาร้องเพลงเขามีเพลงครับผมติดลิขสิทธิ์ โอ้ เสียงมาแล้วเสียงอ่ะ แต่ตะบลึมบั่มมาแล้วตัวเนี้ย เสียงตัดหญ้าผู้ใดตัดหญ้านะฮะคุณ นะครับบรรยากาศช่วงซ้อมนะช่วงนี้อั่งเปาก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับทุกคนก็มาให้กำลังใจน้องๆแล้วก็มา อ่ามาซ้อมกับน้องๆนะครับพี่น้องก็ถือโอกาสมานั่งเล่นนะครับมาฟังเพลง นะครับ มาช่วยครูดูแลเด็กน้อยไปทั่วทั่วไปนะครับทุกคน แต่ว่ากลิ่นอายฝนมาแล้วตอนนี้ มาซอยน้องๆไลฟ์สดหาอ่า เอฟ ซี เพราะมันเดี๋ยวมี เอฟ ซี เอฟ อย่างนะครับก่อนสิเปิดวงเปิดฤดูกาลเนาะนะครับ คลิปนี้ก็ พาเบิ่งบรรยากาศรอบโดมนะครับมื้อนี้ นะครับเป็นยังไงนะครับพี่น้อง เพราะว่าอากาศดีแห้งตอนนี้ฝนจะตกแล้ว นะครับอ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเลยนะครับผมว่าจะถ่ายยังไงเบิ่งเนาะ แล้วน้องๆเขามาซ้อมไปสิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งล่ะบัดนี้ครับผม